สวัสดีครับ พายน้อยมิ่งมงคลครับผม หายหายหาย หายสวัสดีครับลูกพี่ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เฮ้ยนอนไปนี่นอนไป ผมตื่นแล้วครับพ่อตื่นแล้วครับ พร้อมเรียนแล้วครับพ่อมาเลย ดูเจ๊ครับอุ้ยตุมุตุมุอยู่ เจ๊ หางดี เจ๊ครับนี่มาอยู่กับฉันอีหยังอีกทายกับทายไปวะ เฮ้ยยังมาข่อยมาแต่ข่อยอ้วนแต่เจ้าก็ได้นะเอ้ย ตุมุตุมุครับอุ้ยไม่เพียวเลย ไม่เพียวเหมือนแม่แป้งเลยครับ เฮ้ย ปล่อยแม่ผมยังหนึ่งไม่เอาจะป้าผมอ้วนเนี่ยฮะ เข้ามาเร็ว เข้าผมก่อนมาเร็วมา มีมามา ไปแล้วไป ไปดัก <laughs> น่ารักกลับมาแล้ว มามา รู้นะว่าอยากมานะมา มาเลย มาแล้วครับสองค่อยๆก้าวครับค่อยๆก้าวมาสามสี่ <laughs> เฮ้ยเอามาไปดักเฮ้ย พ่อนี่ มาเร็ว เร็ว โอ้ยเสียแต่ช่างให้เจ้านะ เมื่อวานพ่อเปาสาขัดตัวให้อย่างดำเมื่อมเลยมานี่เป็นอย่างนี้แล้ว พ่อครับ เฮ้ยเวลามาหาหน่อยย่างนี้เฮ้ยอาจจะบาดจะบ้าผมอ้วนนี่ฮะเอ้ยเดี๋ยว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  อืมอืม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อียะ ไอ้ยะ ไอ้ยะสักหน่อยฮะ เครียดบ่เครียดยัง ไม่เล่นน้ำเด้ เครียดว่าไม่เล่นน้ำ ไปเลยนะไปเลยนะอย่ามายุ่งกับพ่อนะไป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  เวลามาหลักอะไรนี้อุ้ยอาจจะป้อยพวกวันนี้ฮะ ง่วงง่วงนอนมั้เฮ้ยผมกำลังตื่นครับ พ่อนอนจะเทียบไปนี่ ฮะ คุณตาบอกยังไม่นอนนะครับตั้งแต่ย้ายออกจากบ้านมาครับมารับแสงแดดอ่อนๆครับ ตอนนี้ก็แสงแดดอ่อนๆครับวิตามินดีครับ พาเจ๊หางดี ตมุตมุอยู่โอ้โหช้างอะไร นมก็ใหญ่โอ้ ตัวก็อ้วน มามึงจะของให้เนาะมาจากคนอื่นนี่อ่ะ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ง่วงนอนบ่ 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 เฮ้ยเฮ้ย เวลามาหาหลักย่างนี้ผมเนาะพ่อนี่ก็ได้ เฮ้ย ผมมันมีเพื่อนเล่นครับผมมันมีเพื่อนเล่นอีพ่อ <laughs> ไอ้ยะไอ้ยะ ดูตัวเบลเลอร์เลยครับมาดูใกล้ๆครับอุ้ย มันจะไม่ตัวใหญ่ได้ยังไง เนาะ อันนี้เสร็จก็ไปกินนมอันนี้เสร็จก็ไปกินนมโอ้ยเนาะ อืมแน่นั่นแน่ นั่นแน่ <laughs> รู้น่ะว่าง่วงนอนน่ะเอ้ยไปปล่อยครับ ไปมาเล่นผมก็ไปละ มาเล่นกับผมผมไปละพ่อ มาเวลายางมาเล่นน้ำหนักมาเล่นน้ำผมนี่อาจจะบ้าผมวันนี้ฮะฮะ ฮะ ฮะ <laughs> มาเร็ว มา เฮ้ยไปทัก แล้วก็แม่ผมนี่แหละ โหนี่ลมแรงมากเลยครับไม่รู้จะฝนตกอีกหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ดูอันดีอาจารย์อาจารย์ อาจารย์เมื่อกี้คุณตามาเก็บมูลนะครับ หันหลังให้นิดเดียววิ่งชนตับเลยโอ้ยพอเผลอไม่ได้เลยเนี่ย อย่าหนีผมเลย พวกคนครับนี่ <laughs> อะไรวะ มื้อนี้มีหยังไม่ค่อยกินนะฮะพ่ออ้วน โอ้เยอะแยะเลยครับมีทั้งอ้อยมีทั้งไม้โอ้ของโปรดไม่หังดีเลย เฮ้ยแมนมาน้อยเนาะแฉบมาน้อยเนาะ <laughs> มาแล้วนะเจ๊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  เสียงไหมวะฮะเสียงไหมวะ เสียงมาแต่ขึ้นหลายคนแต่ว่า นี่ เสียงพี่คิงเนี่ยเสียงพี่คิงเนี่ยนะ <laughs> มิ่งครับมิ่ง ง่วงนอนแล้วที่ท่าง่วงครับง่วงยืนง่วงยืนหลับแล้วครับ ยืนหลับแล้ว พอครับเอ้ย พอครับ พอครับ ยังครับ ผมกินเนี่ยพ่อพ่อ พอครับต้นกล้วยผมกินเนี่ยพ่อครับ มา พอเวลาผมมาเรียนกันย่างนี้ผม จักอีหยังดอกเว้ย นี่นี่ เอ้ยผมว่าฮะอาจจะบ้าฮะอาจจะบ้าฮะ สวัสดีครับสวัสดี อามินครับ เต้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 อย่าอย่าอย่า อย่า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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวโดนตีก้นนะเดี๋ยวโดนตีก้นนะครับนี่ผมไม่อยาก ผมไม่มีเพื่อนเล่นครับพ่อ พ่อวันครับ ไม่มีเพื่อนเล่นเลยครับผม โอ้ยแต่สร้างเถอะวะ ไปจะสร้างช่างหน่อยเถอะวะ ยืนอยู่ครับ หัวหาอีกแล้ว เมื่อกี้ก็อ้อยสี่ห้าลำหมดข้าวเดียวแป๊บเดียวเอง เออ มิ่งทำอะไรมา ไอ้ย มาเร็วเร็วมาเร็วมาเร็วมา มิ่งมา เฮ้ยเอาพอครับ อย่างนี้ผมนะเพราะผมมาหาน่ะ อย่างนี้ผมนะครับจ้า ถอยแล้ว <laughs> ไม่มาหาแล้วครับกลัวเลยไม่รู้ <laughs> ถอยละถอยละ อย่าไปหาพ่อใหญ่อ้วนนะเขาตีคนนะจ้าท่านนะ สั่งลูกไว้ฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เนี่ยง่วงนอนเหรอครับ นี่ พ่อ เอ้ยแต่สร้างให้เจ้า ดูมิ่งดูมิ่งครับดูมิ่ง มิ่งเป็นไรมา มันยังเช้าอยู่เลยลูกอย่าเพิ่งนอน อืม <laughs> ยินเสียงอะไรไม่รู้ครับ ปัจจัยอยู่ยังมาไหม อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับพาน้อยมีมงคลครับ มาแล้ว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  อย่านะ เฮ้ยพ่อครับ ผมอยากเล่นครับพ่อ ผมอยากเล่นครับดูดูตา งูกลางหางชี้ครับเตร็กเตร็กเตร็ก ใจเย็นเจ๊เดี๋ยวจัดให้ แป๊บนึง เอาอีฉันขอกับขอให้ขันกินแน่ก็ถ่ายรูปลูกอีฉันไม่หวะ เฮ้ย พ่อ พ่อนี่ กาบกล้วยพ่อ ผมกินได้ไหมครับพ่อกาบกล้วยผมกินได้ไหมครับ นี่นี่ นี่นี่นี่ อันนี้อันนี้เล่นแล้วดูงูน้อยครับแมทแมทแมท แมทแมทแมท อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับพังหางดีแล้วก็พายน้อยมิ่งมงคล ช่องหนึ่งครับอีกมุมหนึ่งความน่ารักน่ารักครับ ของมิ่งมงคลครับ เปาตามติดชีวิตช้างครับ เข้าไปดูน้องเยอะหน่อยครับ โอ้ เห็นไก่ครับเห็นไก่ <laughs> ถอยหลังกันเมื่อกี้นี่ กลัวอะไรไก่เอ้า เฮ้ยไอ้ อาจจะพ่อเฮ้ยอาจจะพ่อพ่อ พ่อให้ผมจัดการนะพ่อ เฮ้ย มันไก่พ่อไก่ไก่คุณตานะลูกไก่คุณตานั่น ระวังนะลูก คุณตายังไงมีไก่ตัวเมียอยู่ระวังระวัง อาจจะพ่อพ่อฮะ เฮ้ยอาจจะพ่อทั้งบนกับมีทั้งเบียดกับมีพ่อ พ่อครับ จัดการเลยพ่อเนาะ <laughs> อย่างนี้แล้วครับ ไอ้ตึ๊ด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  อ่ะดูสิดูกันยังไงดูสิดูสิ ไอ้ชิวชิวไปเลยนะ อย่าแบนไหนไปเลยนะชิว ชิว <laughs> ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ครับสำหรับ เป็นคนริเริ่ม ทำให้ ผู้คนรู้จัก มิ่งมงคลแล้วก็แม่หางดีครับ สถานที่ครับ ศูนย์คชอาณาจักรศึกษาจังหวัดสุรินทร์ครับผมขอบคุณพ่อเรือนแม่วอนครับ ผู้อยู่เบื้องหลัง subscribe แล้วก็ยอดวิว จนทำให้แม่หางดีมีรายได้เข้ามาครับ ซื้ออาหารให้บำรุงตัวเองครับแล้วก็ ซื้อขนมนมเนย ให้คุณตาได้กินด้วย <laughs> ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ